เอาละครับท่านผู้ชมครับ นาทีนี้ต้องบอกเลยว่าคนไทยไม่ทิ้งกัน และทหารไทยไม่ยอมให้ใครหยาม ขอเริ่มต้นที่ข่าวใหญ่ไฟกระพริบที่ภูมะเขือก่อนเลยครับ ต้องบอกว่านี่คือชัยชนะที่น่าภาคภูมิใจของกองทัพไทยเราอย่างแท้จริง หลังจากที่ก่อนหน้านี้กองกำลังของเขมรได้ล้ำเส้นเข้ามาสร้างฐานที่มั่นบนภูมะเขือ ชนิดที่เรียกว่าเหยียบจมูกกันเลยทีเดียว พวกเขาไม่ได้แค่เข้ามาอยู่เฉยๆนะครับคุณผู้ฟัง แต่ยังสร้างทั้งกระเช้าขนส่งเสบียง บันไดเหล็กติดตั้งเสาเรดาร์กะจะยึดเป็นฐานถาวรกันเลยทีเดียว นี่มันลองดีกันชัดๆครับ การกระทำแบบนี้เป็นการละเมิดข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม อย่างชัดเจน ไม่มีคำว่าบังเอิญหรือเข้าใจผิดอย่างแน่นอน แต่ขอโทษทีครับ ช้าๆได้พระเล่มงาม แต่ถ้าช้าไปอาจจะเสียท่าได้ กองทัพภาคที่สองของไทยเรานี่ก็ไม่ปล่อยให้เขมรสมหวังนะครับ จัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย ถูกต้องครับคุณผู้ฟัง กองทัพภาคที่สองได้เปิดปฏิบัติการตอบโต้เข้าตีอย่างดุเดือด ชนิดที่เรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟัน จนสามารถผลักดันและเข้าควบคุมพื้นที่ภูมะเขือไว้ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่เด็ดกว่านั้นคือทำลายฐานที่เขมรสร้างไว้จนเรียบเป็นหน้ากลอง นี่มันล้างบางกันเลยทีเดียวครับ เท่านั้นไม่พอนะครับคุณผู้ฟัง ทหารไทยเรายังถ่ายคลิปบนภูมะเขือเลย นี่คือการตอกหน้าฝั่งเขมรอย่างจัง เพื่อให้พวกเขาเลิกหลอกตัวเองสักที เพราะเขมรชอบอ้างเหลือเกินว่า นั่นคือร่องรอยอารยธรรมของเขา แต่ความเป็นจริงสิ่งที่ทหารไทยเราทำลายไปมันคือฐานที่มั่นทางทหาร ที่พวกเขาสร้างขึ้นมาอย่างผิดกฎหมายทั้งนั้นเลย พูดไปสองไผ่เบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง แต่คราวนี้ทหารไทยเราไม่นิ่งครับ พูดผ่านการกระทำแบบชัดเจน และที่เด็ดไปกว่านั้น หลังจากยึดพื้นที่ได้เบ็ดเสร็จ ทหารไทยของเราก็อัญเชิญธงไตรรงค์ขึ้นไปปักบนยอดสูงสุดของภูมะเขือ พร้อมกับเปิดเพลงชาติไทยดังกึกก้องไปทั่วบริเวณนั้นเลย นี่คือภาพที่สร้างขวัญและกำลังใจให้กับคนไทยทั้งประเทศจริงๆครับ มันเป็นการตอกย้ำให้ชาวเขมรได้เห็น แชร์กันเข้าไปให้ชาวเขมรได้เห็นว่าใครทำพลาดแค่ไหน ภูมะเขือเป็นของใครกันแน่ แชร์กันเข้าไปเรื่อยๆให้เขมรลุกเป็นไฟ ให้มันทะเลาะกันเองภายในประเทศดูสิว่าคุณจะต้องผ่านได้สักกี่น้ำ ตอนนี้ไทยเราก็วางกำลังแน่นหนาครับ ใครบุกรุกมานี่เจอดีแน่นอนครับ ทหารไทยแน่นหนามาก แล้วก็มีการวางแนวรั้วลวดหนามหีบเทงป้องกันการบุกรุกอย่างเต็มที่ เรียกว่ายึดแล้วยึดเลยไม่ปล่อยคืนแน่นอน แต่เราก็ยังไม่ประมาทนะครับ เพราะมีรายงานข่าวกรองจากกองทัพภาคที่สองแจ้งเตือนมาว่า ฝ่ายเขมรอาจจะกำลังเตรียมการใช้กำลังทหาร และอาวุธวิถีโค้งจำนวนมาก เพื่อหวังจะยิงถล่มทวงคืนพื้นที่ แต่แม่ทัพภาคที่สองของเราพลโทบุญสินพาดกลางก็ยืนยันว่า เราพร้อมตั้งรับเต็มที่ ถ้าบุกเข้ามาอีกก็จะถูกไล่ตกผูไปอีกรอบแน่นอน ท่านแม่ทัพชัดเจนมากเลยครับ นี่แหละครับ ลูกผู้ชายตัวจริงเสียงจริง
มาต่อกันที่เรื่องของสอมรังสีที่ออกมาแฉ เห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเกี่ยวกับธุรกิจหลายพันล้านบาทเลย ในวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สอมรังสี ผู้นำฝ่ายค้านของเขมรที่ลี้ภัยอยู่ต่างประเทศ เขาโพสต์ข้อความลง Facebook แบบไม่เกรงใจใครเลยครับ เขาบอกว่าตามข้อมูลจากสื่อเอเชียเซนติเนล มีฝรั่งคนหนึ่งชื่อเบนจามินมาวิก้า เป็นชาวแอฟริกาใต้ที่ได้สัญชาติเขมรประวัติเคยมีคดีโกงหุ้นลมที่นิวซีแลนด์มาก่อน ฟังดูแล้วไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ เบนจามินคนนี้น่ะเป็นหุ้นส่วนลับของยิมเลียง ซึ่งเป็นคนในตระกูลของฮุนเซนที่เป็นดองกับฮุนเซน แล้วเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เบนจามินก็ทำตัวเป็นตัวแทนของทักษิณ พยายามจะเข้าไปซื้อหุ้นของบริษัทพลังงานใหญ่ของไทยที่ชื่อบางจากจำนวน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์โดยตั้งใจว่าจะโอนหุ้นก้อนนี้ไปให้ฮุนเซน แหม่ หวังสูงจริงๆเลยครับ แต่โชคดีที่กรรมยังไม่ตามสนองครับ มีนักการเมืองไทยรู้ทันซะก่อน เลยขวางไม่ให้ขายหุ้นก้อนนี้ให้ฮุนเซน ฮุนเซนก็เลยกรวดเป็นฟืนเป็นไฟ อยากได้บริษัทบางจากมาก เพราะว่าบางจากกำลังจะได้สัมปทานขุดเจาะน้ำมันใกล้ๆเกาะกูด แม่ เงินทองไม่เข้าใครออกใครจริงๆครับ แต่สุดท้ายฮุนเซนก็โดนหลอกเสียเงินไปร้อยล้านดอลลาร์หรือหลายพันล้านบาท แต่กลับไม่ได้หุ้นบางจากมาครอบครอง หมายความว่านี่เป็นต้นเหตุความขัดแย้งระหว่างฮุนเซนกับทักษิณคุณผู้ฟัง ก็ประมาณนั้นเลยครับ เรื่องนี้ก็เป็นรากเหง้าของปัญหาทั้งหมดที่ทำให้ฮุนเซนแค้นจัดจนกล้าปล่อยคลิปเสียงที่คุยโทรศัพท์กับผู้หญิงออกมา ความขัดแย้งนี้เนี่ยมันลากเอาชีวิตทหารและประชาชนตาดำๆเข้าสู่สงครามที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย นี่แหละครับ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นคืนสนอง แต่คราวนี้มาถึงคนบริสุทธิ์ ทุกตัวละครที่สอมรังสีเขาพูดถึงนี้มีตัวตนจริงๆใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง มีจริงทุกตัวเลยครับ เรื่องนี้มันมีความเป็นไปได้สูงเลยว่าเป็นเรื่องจริง เริ่มจากเบนจามินมาวิก้า สื่อต่างประเทศอย่าง Wired ยู เค เขาเจาะลึกว่าหมอนี่เป็นอาชญากรที่ทางการตะวันตกต้องการตัว มีประวัติโชกโชนเรื่องแก๊งต้มตุ๋นที่เรียก Boiler Room ที่เคยอาละวาดอยู่ในกรุงเทพเมื่อปี สองพันหนึ่ง กอบโกยเงินไปเป็นร้อยล้านดอลลาร์ และที่สำคัญคือหมอนี่แหละที่เป็นคนเจรจาจัดหาเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวลำใหม่ ราคา หกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองพัน กว่าล้านบาทให้กับทักษิณเมื่อเดือนเมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด แม่ คนรวยก็มีเรื่องวุ่นวายเหมือนกันนะครับ คนต่อมายิมเลียงนี่คือตัวเชื่อมสำคัญเลยครับ เขาเป็นหุ้นส่วนลับของเบนจามิน และที่ดีกว่านั้นคือยิมเลียงมีพี่สาวที่แต่งงานกับลูกชายคนหนึ่งของฮุนเซน เท่ากับว่าเขาเป็นคนในครอบครัวของตระกูลฮุนเลย การที่หุ้นส่วนของคนในตระกูลฮุนมาเป็นนายหน้าให้ทักษิณ มันก็เลยทำให้ข้อกล่าวหาที่ว่าดีลนี้ทำเพื่อส่งต่อให้ฮุนเซน มันก็ดูมีน้ำหนักขึ้นมาทันที ส่วนทักษิณกับฮุนเซนนี่เขาเคยเป็นเพื่อนซี้กันมาก่อน แต่ช่วงหลังมานี้ความสัมพันธ์มันพังครืนลงมาอย่างเห็นได้ชัด ที่ฮุนเซนจงใจปล่อยคลิปเสียงกับอุ๊งอิ๊ง มันหักหน้าทักษิณอย่างแรง กลายเป็นโพสต์ด่ากันไปกันมา นี่มันยิ่งกว่าละครหลังข่าวอีกนะครับคุณผู้ฟัง และจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันน่าเชื่อถือสุดๆ คือเหตุผลที่ฮุนเซนอยากได้บางจาก ก็เพราะเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลในอ่าวไทยแถวแถวเกาะกูด ซึ่งคาดการณ์ว่ามีแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติมหาศาลที่ไทยกับเขมรแย่งกันมานานแล้ว การที่ฮุนเซนจะได้ควบคุมบริษัทพลังงานของไทย ที่มีสิทธิ์เข้าไปสำรวจในพื้นที่นั้น ก็จะชิงความได้เปรียบทั้งทางเศรษฐกิจ และทางยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่เลยครับ นี่แหละครับ ผลประโยชน์ทับซ้อนที่นำมาซึ่งปัญหา
คุณผู้ฟังครับ และที่เด็ดกว่านั้นคือทำไมดีลนี้ถึงล่ม ที่สมรังสีบอกว่าเพราะนักการเมืองไทยรู้ทันแล้วขวางไว้ใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง ถูกต้องเลยครับ แล้วมันก็ขวางได้จริง เพราะถ้าไปดูโครงสร้างผู้ถือหุ้นของบางจากนะ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะเห็นได้ว่าผู้ถือหุ้นรายใหญ่อันดับหนึ่งคือกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่งถืออยู่ สิบเก้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับสองคือสำนักงานประกันสังคม ถือ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และยังมีกระทรวงการคลังอีก สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลไทย ถือหุ้นอยู่เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสียงข้างมากย่อมชนะในตลาดหุ้นก็เป็นเช่นนั้นครับ การซื้อขายหุ้นก้อนใหญ่ที่มีผลต่อความมั่นคงของชาติแบบนี้ ถ้าหน่วยงานรัฐไม่ยอมขายก็ไม่มีทางทำได้สำเร็จ ซึ่งสมรังสีก็บอกชัดเจนว่ากองทุนประกันสังคมของไทยไม่ยอมขาย ข้อมูลตรงกันเป๊ะเลยอ่ะ นี่ถึงกับรีบออกมาปฏิเสธทันทีเลยนะคะคุณผู้ฟัง บอกว่าเป็นเรื่องโกหก แต่งเรื่องขึ้นมาแหม่ ปิดทองหลังพระไม่พอ ยังจะมาป้ายสีกันอีก แต่หลักฐานแวดล้อมชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยครับ แล้วสื่อที่ชื่อ Asia Sentinel ที่สมรังสีอ้างถึงเนี่ย เป็นบล็อกข่าวออนไลน์ ตอนนี้อยู่บนแพลตฟอร์มที่ชื่อ Substack ความน่าเชื่อถือก็มาจากบรรณาธิการ ชื่อจอห์นโบลตัน ที่เป็นนักข่าวรุ่นเก่า ที่เคยทำงานให้สื่อใหญ่อย่าง Newsweek และ Asian Wall Street Journal มาก่อน ส่วนบรรณาธิการที่ปรึกษาคือ Phillips Bowling อดีตบรรณาธิการของ Far Eastern Economic Review ซึ่งเคยเป็นนิตยสารข่าวอันดับหนึ่งของเอเชียเลย พวกเขาประกาศตัวชัดเจนว่าเป็นสื่ออิสระไม่ขึ้นกับรัฐบาลหรือกลุ่มทุนใหญ่ใด ๆ นอกจากนี้ข้อมูลเจาะลึกเรื่องเบนจามินมาวิก้ายังมาจาก Wired ยู เค
ซึ่งเป็นสื่อเชิงสืบสวนที่เน้นเปิดโปงเรื่องสรางการเงินสกปรก และเครือข่ายอำนาจมืดข้ามชาติโดยเฉพาะ คือพวกเขาเป็นนักข่าวอิสระที่มีประสบการณ์และเชี่ยวชาญมากๆ จากเรื่องธุรกิจกลายมาเป็นสงครามได้ขนาดนี้เลยนะคะคุณผู้ฟัง นี่แหละครับ ไฟในอย่านำออก ไฟนอกอย่านำเข้า แต่คราวนี้มันลามไปทั่วแล้ว แล้วในโพสต์ของสมรังสี เขายังพูดถึงเรื่องที่เขมรเสียดินแดนด้วยนะคะ สมรังสีก็ใช้โอกาสนี้โจมตีรัฐบาลฮุนเซนอย่างต่อเนื่องเลยครับ จนถึงตอนนี้รัฐบาลฮุนเซนก็ยังพยายามปิดบังความจริง ไม่กล้าบอกชาวเขมรว่าได้สูญเสียภูมะเขือ ปราสาทตาเมือนทม ปราสาทตาเมือนโตรด ช่องอานม้า หมู่บ้านโชคชัย และหมู่บ้านประจำให้กับไทยไปหมดแล้ว แต่กลับป่าวประกาศว่าเขมรชนะตลอด นี่มันหลอกตัวเองชัดๆครับ เขายังบอกอีกนะ ว่าความขัดแย้งนี้มันต้องถูกแก้ไขตามข้อตกลงสันติภาพปารีส และต้องยื่นเรื่องฟ้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือ ไอ ซี เจ ถ้ารัฐบาลฮุนเซนไม่กล้าทำ สมรังสีเนี่ยจะจัดตั้งรัฐบาลผลัดสินขึ้นมาทำแทนเอง ทำให้ฮุนเซนวุ่นแสบเลยนะครับ แหมคนจริงเขาพูดแบบนี้แหละครับ แล้วเรื่องที่บ้านหนองจานที่กำนันลีเข้ามาเกี่ยวข้องตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ฟัง ที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วเนี่ยมันคือสงครามอีกรูปแบบหนึ่งเลยครับ เขาเรียกว่าสงครามไฮบริด ไม่ใช้ทหารมายิงกันตรงๆ แต่ใช้พลเรือนมาเป็นเครื่องมือแทน นี่มันตีหน้าเศร้า เล่าความเท็จกันชัดๆครับ เรื่องนี้ถูกเปิดโปงโดยคุณดารานัย เขาถูกเรียกว่าเป็นสาวกกัมพูชาหัวใจไทย เมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คุณดารานัยเดินทางไปที่สถานีภูธรโคกสูง เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับสองตัวการใหญ่ คนแรกคือนายโตนสลิม หรือที่รู้จักกันในชื่อกำนันลี และอีกคนคือนางทองรัตน์ปัญหา หรือเจ๊ทองรัตน์ กำนันลีนี้เป็นถึงอดีตทหารเขมร และเป็นผู้มีอิทธิพลตัวพ่อในพื้นที่บ้านหนองจานมากกว่า สี่สิบ ปี คุมธุรกิจข้ามแดน มีบ้านใหญ่โกดังสินค้า เรียกว่าเป็นเจ้าพ่อแถวนั้นเลยก็ว่าได้
กำนันลีเจ๊ทองรัตน์งานเข้า เบื้องหลังม็อบจัดตั้งและน้ำใจจากกอล์ฟ โดนข้อหาหนักด้วยนะครับคุณผู้ฟัง คุณดาราในแจ้งความว่ากำนันลีเป็นหัวหน้าในการปลุกระดมม็อบชาวเขมรกว่า สามร้อย คน ทั้งผู้หญิงเด็กหรือแม้กระทั่งพระสงฆ์ให้มาทำตัวเป็นโล่มนุษย์ เพื่อกดดันและยั่วยุทหารไทยที่อยู่ตรงชายแดน เพื่อต้องการจะฮุบที่ดินของคนไทย บริเวณหลักเขตแดนที่ สี่สิบหก เนื้อที่ประมาณ สองร้อยถึงหกร้อย ไร่ ให้กลายเป็นของเขมร ส่วนเจ๊ทองรัฐก็โดนข้อหายักยอกทรัพย์ และบุกรุกที่ดินแถวบ้านหนองจาน นี่มันเป็นม็อบจัดตั้งที่มีการจ่ายเงินกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับคุณผู้ฟัง เงินซื้อได้ทุกอย่างยกเว้นศักดิ์ศรี แต่ดูเหมือนบางคนจะขายศักดิ์ศรีไปแล้ว
ในคำให้การของคุณดารานัยระบุชัดเจนว่า ชาวบ้านที่มาประท้วงได้เงินค่าจ้างคนละ สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งพัน บาท ส่วนวัดที่ส่งพระกับลูกศิษย์มาร่วมม็อบ จะได้เงินสนับสนุนวัดละ สองหมื่น บาท นี่มันขายวัดกินกันเลยทีเดียวครับ กลุ่มคนพวกนี้บางคนถือไม้ไผ่เดินเข้ามาประจันหน้ากับทหารไทย พยายามรื้อลวดหนาม ตะโกนด่าทอทหารจนล้ม แต่ทหารไทยของเราสุดยอดมาก ยืนนิ่ง ๆ ไม่มีอาวุธ มีคลิปที่ทหารเราตะโกนกลับไปว่าที่นี่ประเทศไทย ทหารไทยเราใช้ความอดทนขั้นสูงสุด ยืนหยัดกันแผ่นดินไทยเอาไว้ นี่แหละครับ ความอดทนเป็นเครื่องประดับของนักรบ แล้วคุณดารานัยที่เป็นคนออกมาแฉเรื่องทั้งหมดนี้ เขาไม่กลัวอันตรายหรอกค่ะคุณผู้ฟัง เธอต้องใช้ความกล้าหาญมากครับ การออกมาชนกับผู้มีอิทธิพลระดับนี้ มันเสี่ยงอันตรายถึงชีวิต เธอคือพยานปากสำคัญของคดีนี้เลย เธอร้องขอความคุ้มครองต่อเจ้าหน้าที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่เราก็ให้ความคุ้มครองเธอครับ เพราะการที่เธอออกมาเปิดโปงเรื่องทั้งหมดออกหน้าแบบนี้ มันอันตรายมาก ส่วนหลักฐานที่จะนำไปให้ตำรวจก็มีภาพถ่าย ที่ยืนยันว่ากำนันลีอยู่ในที่เกิดเหตุและเป็นแกนนำม็อบจริง ๆ ใจกล้ามากจริง ๆ ครับ นี่แหละครับ ผู้หญิงก็เป็นฮีโร่ได้ ใช่เลยครับ มาปิดท้ายกันด้วยเรื่องราวดีๆ ของบริษัทกอล์ฟที่เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวทหารไทย เมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่กองบัญชาการกองทัพไทย บริษัทกอล์ฟได้จัดพิธีมอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา งานนี้คุณสิตมนรัตนาวดี ผู้ช่วยรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารของกอล์ฟเป็นตัวแทนมามอบด้วยตัวเองเลย โดยมีท่านแม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินพาดกลาง พร้อมด้วยครอบครัวของทหารกล้าทั้ง สิบเจ็ด ครอบครัวเป็นผู้รับมอบ นี่แหละครับ น้ำใจคนไทยไม่เคยแห้งแล้ง เขาจัดหนักจัดเต็มจริงๆค่ะคุณผู้ฟัง ตั้งกองทุนมาโดยเฉพาะเลยครับ ทั้งจัดตั้งกองทุน หนึ่งร้อย ล้านบาทขึ้นมา เพื่อดูแลทหารที่บาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้โดยเฉพาะเลย และมอบเงินให้ครอบครัวของทหารที่เสียชีวิต สิบเจ็ด นายครอบครัวละ หนึ่ง ล้านบาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สิบเจ็ด ล้านบาทถ้วน เสียสละเพื่อชาติย่อมได้รับการตอบแทน นอกจากเงินช่วยเหลือโดยตรงแล้วยังมีโครงการอื่นๆอีกเพียบครับ มีถุงยังชีพให้ทหารและประชาชนที่ได้รับผลกระทบกว่า สองพัน ชุดครับ และที่ล้ำไปกว่านั้นคือ เขายังให้บริษัทในเครืออย่างไทยคม และ เอ ไอ เอส นำเทคโนโลยีด้านการสื่อสาร และดาวเทียมเข้ามาช่วยสนับสนุนภารกิจของฝ่ายความมั่นคงด้วย ตอนนี้ภาคเอกชนยักษ์ใหญ่ของไทยได้ลุกขึ้นมาทำเพื่อชาติอย่างเต็มที่ เพื่อให้ทหารแนวหน้าและครอบครัวไม่ต้องเผชิญการต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว นี่แหละครับ สามัคคีคือพลัง คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าประเทศไทยของเราต้องเผชิญกับอะไรบ้างทั้งจากภายนอกและภายใน แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดคือ คนไทยไม่ทิ้งกัน และทหารไทยไม่เคยท้อถอย เราจะยืนหยัดต่อสู้เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ และจะไม่ยอมให้ใครมารังแกได้ง่าย ๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ คุณผู้ฟัง แล้วพบกันใหม่ในรายการภาคข่าวเดือดๆแบบนี้ครับ สวัสดีครับ